สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนรู้ศิลปะการม้วนกระดาษ จะมีวัสดุอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ในการทำกระดาษแข็ง กระดาษสี กาว กรรไกร ดินสอไม้บรรทัด เมื่อเรารู้วัสดุและอุปกรณ์ในการทำแล้ว เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
วิธีการทำศิลปะการม้วนกระดาษนะคะ วันนี้โจทย์ของเราก็คือชื่อย่อภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์ในการทำพร้อมแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็นำกระดาษที่เราจะใช้ในการทำพื้นนะคะ มาออกแบบตัวอักษรร่างด้วยดินสอเมื่อเราร่างชื่ออักษรย่อภาษาอังกฤษของเราเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะเรานำกระดาษแข็งนะคะ ที่ไม่อ่อนเกินนะคะ มีลักษณะคล้ายๆกระดาษร้อยปอนด์นะคะ จากนั้นนำกระดาษนะคะมาวัดขนาดกว้างหนึ่งนิ้วนะคะ เพื่อที่เราจะนำมาตัดเป็นเส้นๆนะคะ ไว้สำหรับติดแบบที่เราออกแบบร่างไว้นั่นเองค่ะเมื่อเราวัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำกรรไกรนะคะ มาตัดออกนะคะ แบ่งแยกออกไปเลยค่ะแล้วนะคะ เราก็จะได้กระดาษเป็นเส้นๆประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ นำกระดาษนะคะ มาพับขอบข้างๆนะคะ เพื่อไว้สำหรับทากาวนะคะเราอาจจะใช้เล็บเพื่อขีดให้เป็นรอยหรือใช้กรรไกรนะคะ แต่ไม่ทำให้ขาดนะคะ เพื่อที่จะพับประมาณนี้ค่ะเราพับขอบเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำกาวมาทาบริเวณที่เราพับไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้นำไปติดที่แบบตัวอักษรย่อที่เราร่างไว้นั่นเองค่ะ
ขั้นตอนนี้นะคะเราจะต้องใช้สมาธินิดนึงนะคะ เพื่อเราจะติดและกะ ให้มันตรงเส้นอักษรที่เราออกแบบไว้นั่นเองค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะบล็อกประมาณนี้นะคะ เป็นลักษณะนูนขึ้นมานะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาเตรียมม้วนกระดาษสีนะคะ เรานำกระดาษมาตัดเป็นเส้นๆนะคะ ลักษณะการม้วนนะคะ ก็จะมีอยู่หลายรูปแบบนะคะ แบบแรกนะคะ ก็จะเป็นแบบกลมนะคะ ก็เราก็ใช้วิธีการม้วนได้เลยค่ะ เมื่อเราตัดกระดาษเป็นเส้นๆเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆแล้วเราสามารถใช้เข็มหรือว่าใช้ไม้แหลมในการช่วย แต่นี้เราครูขอใช้เป็นมือในการม้วนนะคะ เราทากาว แบบแรกแบบวงกลม แบบที่สองคือแบบหยดน้ำนะคะ แบบหยดน้ำนะคะ ก็จะมีวิธีการม้วนคล้ายๆกับวงกลมนะคะ แล้วเราก็ทากาว เราก็จะบีบข้างใดข้างหนึ่ง นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นรูปหยดน้ำนะคะ ต่อไปค่ะ รูปตานะคะ วิธีการม้วนก็เหมือนเดิมค่ะ ม้วนแบบวงกลมนะคะ เมื่อม้วนเสร็จแล้วนะคะ ก็ทากาว บีบทั้งสองข้าง ก็จะได้เป็นรูปตาประมาณนี้นะคะ และแบบต่อไปนะคะ แบบต่อไปนะคะ เป็นการม้วนแบบเถาวัลย์นะคะ ก็ใช้ กระดาษเส้นนะคะ ม้วนเฉพาะแค่ตรงปลายนะคะ ต่อไปคือแบบหัวใจนะคะ อันนี้ก็จะม้วนทั้งปลายทั้งสองด้านเข้าหากันนะคะ นำมาบีบเข้าหากันจนกลายเป็นรูปหัวใจค่ะ จากนั้นเราก็นำบล็อกแบบตัวอักษรภาษาอังกฤษที่เราออกแบบไว้นะคะ พร้อมกับ กระดาษที่เราม้วนไว้นะคะ มาตกแต่งได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ออกแบบได้อย่างเต็มที่เลยค่ะนักเรียน
ซึ่งวันนี้ชื่อของครูนะคะ ครูก็จะออกแบบเป็นช่อดอกไม้นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า กระดาษที่เราม้วนนะคะ จะเต็มชื่อของเรานั่นเองค่ะ นี่ครูเพิ่มเติมลูกเล่นนะคะ โดยการตัดกระดาษให้เป็นเศษเล็กๆนะคะ หลายๆสีนะคะ ทากาวแล้วก็โรยลงไปค่ะ ให้ผลงานของครูดูมีสีสัน เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ ไปลองทำกันดูค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe เฮ้ย กด subscribe ให้ กด subscribe ให้ครูด้วยนะคะ